วันนี้ที่บ้านนาเกียน ตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงห่วงใยผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ภาคเหนือ โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจจำนวน ห้าร้อย ชุด โดยมีนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธี ทั้งนี้จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือได้รับความกดอากาศสูงตอนบนที่มีกำลังแรงแผ่ปกคลุมประเทศไทย จึงทำให้จังหวัดเชียงใหม่มีอากาศหนาวเย็นลง ซึ่งจากผลการสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ยังคงมีประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่บางส่วน ที่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารยังคงขาดแคลนเครื่องห่มกันหนาวอยู่ในขณะนี้ โดยทุกภาคส่วนกำลังเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ในการนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยสูงอายุในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่จำนวนสามราย พร้อมทั้งนำชุดผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบในโอกาสนี้ด้วย สำหรับอำเภออมก๋อยประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมรายได้น้อย ประกอบกับมีกลุ่มเปราะบางในพื้นที่อาทิผู้พิการประเภทต่างๆ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ และเด็กด้อยโอกาสที่จำเป็นต้องมีการดูแลเป็นพิเศษ ในบางส่วนยังขาดแคลนสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต การได้รับพระเมตตาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้น